อ่าข้อนี้นะครับเขาก็บอกว่าเมื่อยิงแสงเลเซอร์สีแดงนะครับนะซึ่งพวกอ่าเลเซอร์สีนั้นสีนี้มันก็มีอ่า lambda จำเพาะของมันอยู่แล้วนะครับ นะซึ่ง lambda เนี่ย นะครับ lambda คืออะไร lambda คือความยาวคลื่นเหรอนะ ความยาวคลื่น นะครับซึ่งคุณรู้ดีอยู่แล้วว่าพลังงานเนี่ยมันจะแปรผกผันกับความยาวคลื่นอยู่แล้วนะครับทางเคมีคุณได้เรียน นะครับ เนาะ เนี่ยเวลาคุณทำโจทย์ไปคุณก็แกะทีละอย่างไปนะครับนะ นะแกะไปก็ต้องรู้ว่า E มันแปรผกผันกับ lambda ใช่ไหม นะเขาก็ให้ lambda มาครับผ่านอากาศไปยังน้ำเชื่อมครับผ่านอากาศนะครับใช้คำว่าผ่านอากาศ ไปยังน้ำเชื่อมครับ นะ ไปยังน้ำเชื่อมด้วยมุมตกกระทบเท่ากับสามสิบองศานะครับมุมตกกระทบเท่ากับสามสิบองศา พบว่ามุมหักเหเนี่ยมีค่าเท่ากับตัวนี้ นะครับ จงหาอัตราเรเซอร์ขณะเคลื่อนที่ผ่านน้ำเชื่อมครับโอ้โหข้อนี้ จงหาความเร็ว นะ คือข้อนี้เนี่ยถ้าถ้าโจทย์ข้อนี้จะง่ายนะ คือข้อนี้น่าจะถามว่าจงหา lambda จงหา lambda เมื่อผ่านน้ำเชื่อมโจทย์น่าจะถามอย่างนี้นะครับ คุณอย่าลืมนะว่าการที่คลื่นมันตกกระทบไปกระทบมาเนี่ย F มันไม่เปลี่ยนครับ F มันคงตัวนะ frequency แต่สิ่งที่มันจะเปลี่ยนก็คือพวก V พวก lambda พวกนั้นมันจะเปลี่ยน นะครับพวกมุมพวกอะไรมันจะเปลี่ยน นะดังนั้นเราก็วาดรูปให้ชัดเจนนะครับ วาดแบบเบสิกที่สุดครับก็คือวาดแบบนี้เนาะ แบบนี้ครับแล้วก็ใส่ ตัวนี้นะครับใส่ normal line ให้เรียบร้อย นะ มานี้ใช่ไหม นะก็จะมีตกกระทบอย่างนี้ นะครับ นะซึ่งเขาก็ให้ว่าไอ้ตัวนี้ก็คือสามสิบอะไรสามสิบเนาะตัวนี้คือ สามสิบตัวนี้ตั้งฉากตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรครับ เส้นแนวฉากนะครับหรือ normal line นะทีนี้เกิดการหักเหนะครับมันจะต้องเกิดการหักเหอยู่แล้วล่ะนะ ลักษณะนี้ซึ่งผมให้คนละสีสีเดียวกันเนาะ อย่างนี้ นะเดี๋ยวผมจะให้คุณดูอีกอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ โจทย์ข้อเดียวอาจจะสอนกลยุทธ์ทุกอย่างได้ ตัวเนี้ยเท่าไหร่นะ สิบเก้าจุดสองสี่ องศา นะ อย่างนี้เนาะ ใช่ไหมครับ คือตามนี้ คือข้อนี้คือยังไงฮะ คุณสังเกตนะ ตัวนี้คืออะไรนะ แอร์ ส่วนตัวนี้คืออะไรครับ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อม ใช่ไหม นะ น้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมเนาะ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ เออเนาะ น้ำเชื่อมนะครับ คุณสังเกตนะ ดัชนีหักเหของอากาศเท่าไหร่ครับ นะ ประมาณหนึ่งเนาะ หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่ง นะครับ ดัชนีหักเหของน้ำเชื่อมนะครับ ผมให้เป็น N dash แล้วกันนะ เพราะมีน้ำเหมือนกันเนาะ แต่อันนี้มันเชื่อมนะครับ ก็คือ ไม่รู้ ผมถามจริงๆนะ เราคงจะใช้สูตรที่จะหารูที่เป็น n ไหม ผมถามจริง ไม่จำเป็นหรอกครับ นะ สูตรเต็มยศของ อ่า สูตรเต็มยศของ อ่า สเนลเนี่ย คือสูตรนี้ครับ นะ แล้วแต่คุณจะอุปถัมภ์ที่จะเลือกเอาอะนะ สูตรก็คือ ไซน์เซตาหนึ่ง ส่วนไซน์เซตาสองใช่ไหม นะ เท่ากับแลมด้าหนึ่ง ส่วนแลมด้าสอง วิธีจำจำง่ายๆครับ พวกนี้จะเป็นหนึ่งทั้งหมด จะต่างกันก็คือ n ครับ n นะ สอง นะ ถ้าคุณจำวิธีการเทียบ v เท่ากับ f lambda ได้จบแล้วครับ นะ ผมเสริมให้ตรงนี้นิดนึงครับ v เท่ากับ f lambda นะ คุณจะสังเกตว่าอะไรฮะ ยิ่ง lambda เพิ่มเนี่ย v ก็ต้องยิ่งมาก เก็ตไหมฮะ มันแปรผันตรง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเพิ่ม lambda เข้าไปยิ่ง lambda มีระยะห่างมาก v ก็ต้องมาก ดังนั้นถ้าเกิดผมเปรียบเทียบนะครับ ทำการ compare ต่อกันเนี่ย ถ้าเกิดตัวนี้เป็น v หนึ่ง นะ ตัวนี้ก็ต้องเป็น lambda หนึ่ง นะ มันเป็นการแปรผันตรงซึ่งกันและกัน ดังนั้นเนี่ย นะ ผมจะเอาสูตรนี้ประกอบเข้าไปนะครับ เอา mix เข้ากันนะครับ mix เข้ากัน จำสูตรนี้ได้ไหม n ต้องเท่ากับอะไรนะ c ส่วน v c คือความเร็วแสง สามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที c คือ v ผ่านตัวกลาง ผ่านแก้วก็ใช้ก๊าซ G L A S ก็คือผ่านแก้วแหละ ผ่านน้ำก็คือใช้ V น้ำ ดังนั้นผ่านอะไร V ไม่เท่ากันหรอกนะครับ คุณก็ย้ายขึ้นไปใช่ไหมฮะ คุณจะได้ว่า V เนี่ยแปลมันตรงกันกับหนึ่งส่วน n ดังนั้นถ้าตอนนี้เป็น v หนึ่ง ตัวนี้ต้องเป็นอะไร ตัวนี้ต้องเป็น n อะไร n หนึ่ง เก็ตไหมครับแค่นี้เองนะมันเป็นแปรผันตรงดังนั้นตัวนี้เป็น v หนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องเป็น v ละตัวนี้เป็น v หนึ่ง ตัวนี้ต้องเป็น n ละ n หนึ่ง คุณเก็ตไหมฮะตัวนี้ก็ต้องเป็น n สอง มันแปรผกผันกันเป็นการแปรผกผันกันดังนั้นคุณก็หยิบสูตรเลยครับแต่ข้อนี้เล่นหนักอย่างนี้ครับเล่นหนักอย่างนี้องค์ประกอบตัวนี้ผมรู้แล้วว่าเราต้องยึดตัวนี้นะเราจะต้องยึดตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่ามันให้อะไรมามันให้มุมสองกันมาเลยนะครับมันให้มุมสองกันมาเลยดังนั้นเราจะต้องยึดไซน์เนี่ยเป็นหลักแล้วล่ะทีนี้เราดูต่อครับเราจะยึดอะไรต่อล่ะนะครับเรายึด n ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่ทราบ n ของน้ำเชื่อมนะแต่ตามจริงเราสามารถแก้หา n ของน้ำเชื่อมได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า n หนึ่ง เนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่า n ของอากาศมันมีค่าเป็นหนึ่งนะมันเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า แต่เขาก็เป็นหนึ่งอะไรดูง่ายๆนะครับ n เนี่ย n หนึ่ง ก็คือหนึ่งถูกไหมฮะดังนั้นเราสามารถหา n น้ำเชื่อมโดยการโยกหนึ่งขึ้นไปคูณไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองได้ได้เหมือนกันนะเราจะดูทุกวิธีครับนะเราจะมาดูกลยุทธ์กันนะแต่ถ้าเราอยากจะหานะครับแต่ถ้าเราอยากจะหาเนี่ยหาหา v หารู v เนี่ยเพราะว่ามันง่ายนะหารู v คุณคุณคุณสังเกตอย่างนี้นะคุณสังเกตง่ายๆนะผมถามนะโจทย์ต้องการหาอะไรนะอัตราเร็วนะครับอัตราเร็วเคลื่อนที่ผ่านน้ำเชื่อมคุณดูนะคือผ่านตัวนี้คือ v ตัวนี้พูดง่ายๆว่า v ตัวนี้ v สอง โจทย์ถามหา v สองใช่ไหมนะโจทย์ถามหา v สอง ผมถามหน่อย v หนึ่ง เท่าไหร่ครับสามคูณสิบยกกำลังแปดครับเก็ตไหมฮะก็คือ v ในอากาศนะ v ในอากาศเท่านี้สามคูณสิบยกกำลังแปดนี่ต้องรู้เองนะครับบางคนไม่รู้อ่ะผมให้คุณดูก็ได้นะทำไมถึงได้สามจุดสามแปดนะครับจากนิยามครับที่บอกว่าจากนิยามก็คือ n เท่ากันกับ c ส่วน v ถูกไหมฮะดังนั้น n คืออะไรนะหนึ่งใช่ไหมตัวนี้คือหนึ่งนะดัชนีในหนึ่งดังนั้นคุณโยก v ขึ้นไปเนี่ยนะครับ v จะต้องเท่ากับ c เก็ตไหมฮะทีนี้ c คืออะไรล่ะก็คือสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตร per sec นี่คือ v นะคุณย้ายขึ้นไปดังนั้นเรารู้ v อัตโนมัติครับว่า v หนึ่ง หรือ v ในอากาศมันคือสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาทีดังนั้นตัวเนี้ยเรารู้รู้ครับเรารู้แล้วนะเออเรารู้ละนะปัญหาคือเราต้องการหาตัวนี้ครับพูดง่ายๆว่าทุกสูตรเนี่ยคุณจะต้องเชื่อมตัวนี้ให้ได้นะแต่ผมคิดว่าตัวนี้ผมจะกาทิ้งเลยนะครับผมจะกาทิ้งเลยผมไม่ใช้อ่ะนะตามจริงใช้ก็ได้นะผมจะเอาคู่นี้ก่อนนะครับเพื่อผมจะติดแค่แลมด้าเดียวแล้วผมไปโยกหา v สอง จบแค่นั้นแหละอ่ะจบแล้วนะครับไซน์เซตาหนึ่งคืออะไรครับอ่าดูนะไซน์เซตาหนึ่งครับเซตาหนึ่งก็คือเซตาที่มันตกกระทบนะซึ่งมันก็คือสามสิบอย่าลืมนะครับมุมต้องทำกับ normal line ทั้งนั้นนะครับ นะ ส่วนด้วยกันกับอะไรครับ ส่วนด้วยกันกับไซน์ เซตาสองก็คือไซน์ สิบเก้าจุดสองสี่ เท่ากันกับแลมด้าหนึ่งคืออะไรครับแลมด้าหนึ่งก็คือนี่ไง ผ่านอากาศเนาะก็คือตัวนี้คือแลมด้าหนึ่งใช่ไหมฮะ ก็คือหก ร้อยสามสิบสองจุดอะไรครับจุดแปดนาโนเมตร ส่วนด้วยกันกับแลมด้าสองทำการย้ายข้างนะครับ คุณจะได้ว่า แลมด้าสองมีค่าเท่ากับ กดเครื่องคิดเลขแป๊บครับ อ่า ผมย้ายขึ้นไปทีละขั้นนะครับ ก็จะได้ สองศูนย์แปด จุดห้า เนาะ หารด้วยกันกับอะไรครับ หารด้วยกันกับไซน์สามสิบก็คือ หนึ่งส่วนสอง นะครับ ผมก็คูณสองขึ้นไปอ่ะนะ ผมก็จะได้เป็นประมาณนะครับ ก็คือ สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ ประมาณ แล้วก็จะได้รับด้าสองเท่ากับ สี่หนึ่งเจ็ด อย่าลืมนะครับ หน่วยก็คือนาโนเมตรด้วย นี่เราได้ละ จบแล้วครับ จบละ จบแล้ว จบแล้วครับ มันก็แค่นี้นะฮะ ดังนั้นผมจะจับสูตรนี้จ้ำก็ด้วยกันครับ จับสูตรนี้จ้ำก็ด้วยกันนะ ผมจะจับยังไงล่ะครับ ผมก็ดูเลยนะฮะว่า จับสูตรแลมด้าหนึ่งกับ วี หนึ่ง จ้ำก็ด้วยกัน ก็จะได้แลมด้าหนึ่งนะครับ ส่วนด้วยกันกับแลมด้าสองใช่ไหมก็ต้องเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง นะ ย้ายข้างไว้ก่อนเนาะ ก็ย้ายข้างใช่ไหม นะ ผมก็จะได้ วี สอง ต้องเท่ากับเอาตัวนี้ทยกขึ้นไปก็เป็น วี หนึ่ง ส่วนแลมด้าหนึ่งคูณแลมด้าสองอย่างนี้ จัดรูปเป็นไหมฮะ พูดง่ายๆว่าผมเอาตัวนี้ขึ้นไปตัวนี้ เอาตัวนี้ขึ้นไปแล้วตัวนี้ลงมาหารนะครับ ก็จะได้สมการตามนี้ออกมานะครับ ทีนี้ผมก็แทนค่าลงไปก็จบแล้วนะ มีแค่นี้เองนะครับ ก็จะได้ว่า วี หนึ่ง ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็ยัดลงไปเนาะ วี หนึ่ง ก็คือโจทย์ให้มาก็คือเท่าไหร่ครับ โจทย์ไม่ให้มาใช่ไหม ก็คือเราต้องวิเคราะห์เองว่า V ที่มันผ่านอากาศนะครับ มันจะต้องเท่ากับ V ที่เป็น V แสงได้เลย ก็คือสามคูณสิบกำลังแปดเนาะ ตัวนี้ก็คือสามคูณสิบยกกำลังแปด นะ แลมด้าก็คือแลมด้าสองสิ่งที่เราหาวิเคราะห์ได้ว่าก็คือสี่หนึ่งเจ็ดนาโนเมตรผมไม่แปลงหน่วยนะเพราะว่าผมสังเกตว่าหน่วยตัวนี้ก็คือนาโนเมตรตัวนี้ก็คือนาโนเมตรมันตัดกันได้นะครับ แลมด้าหนึ่งคืออะไรล่ะครับก็คือ หกสามสองจุดแปด นะฮะ หกสามสองจุดแปด หกสามสองจุดแปด นาโนเมตรนะครับ นะผมจะตัดหน่วยได้นะครับทำปึ๊บเข้าไป นะดังนั้น วี สอง เนี่ยก็จะเท่ากับ ตามสมการนี้อ่าผมจะคำนวณให้ดู สาม หนึ่ง อ่า สี่ เจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งจุดเก้าเจ็ดหกนะครับ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดหก ผมจะปัดเป็น หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ ก็จะได้ว่า วี สอง เท่ากันกับ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ สิบ ยกกำลังแปด หน่วยก็คือเมตร per sec แค่นี้เองครับ ดังนั้นคุณสังเกตนะ <coughs> คุณสังเกตอย่างนี้ครับ อ่า วิเคราะห์ทางฟิสิกส์ครับ วิเคราะห์ทางฟิสิกส์นิดนึง คุณสังเกตนะ ตอนแรกที่อยู่ในอากาศเนี่ยก็คือสามคูณสิบยกกำลังแปด โอ้โห เร็วชิบหายนะ พอผ่านน้ำเชื่อมก็ไปทันทีครับ เหลือ หนึ่งจุด เก้าแปด คูณสิบยกกำลัง อ่า หนึ่งจุดเก้าแปด คูณสิบยกกำลังแปดวินาที โอ้โห ลดลง นะครับ ลดลงเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งตัวกลางมันมี n มาก คุณสังเกตนะ ตัวกลางที่มันมี n มากนะ มันจะทำให้ v เนี่ยมันช้าครับ นะ เช่นคุณไปเจอ n ในน้ำเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสามสาม ถ้าคุณไปเจอ n ของแก้ว หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ย มันก็ช้า นะครับ นะ ดังนั้นให้ดูงี้เป็นนะ และอีกตัวหนึ่งที่ผมจะวิเคราะห์ให้คุณดูก็คือว่า ในกรณีที่มีการหักเห นะครับ ในกรณีที่การหักเห เป็นมุม นะครับ ในกรณีที่มันมีการหักเหเป็นมุม เอ็น หนึ่ง เนี่ยจะต้องน้อยกว่า เอ็น สอง เสมอ คุณสังเกตนะ ตรงเนี้ยผมการันตีได้ว่า n ของตัวเนี้ยเป็นหนึ่ง แต่ผมสังเกตได้ว่าน้ำเชื่อมเนี่ย n ยังไงมันก็ต้องมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว นะครับ ในกรณีที่ เอ็น หนึ่ง มากกว่า เอ็น สอง เนี่ยนะครับ มันจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งขึ้นมาก็คือ เกิดมุมวิกฤตขึ้นมาครับ นะ เกิดมุมวิกฤตขึ้นมา พอเกิดการตกกระทบปั๊บเนี่ย เลี้ยวเป็นมุมฉากปั๊บเลยถ้าว่าจะน้องอะไร มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้ให้ไปดูไว้ เห็นไหมฮะ ข้อเดียวเนี่ย รู้ทุกอย่างเลยเห็นไหม รู้เนี่ย ข้อเดียวเราต้องแตกแขนงอย่างนี้ให้ได้ ทุกคำสำคัญหมดนะครับ ทุกคำสำคัญหมด นะ ไม่ต้องอ่านเยอะครับ ฟิสิกส์ทำโจทย์อย่างเดียวครับ ทำโจทย์แล้วเจาะทีละอย่างอย่างนี้ไป นะครับ ทำประมาณสักห้าสิบข้อคุณจะเทพเอง แต่ละบทไปนะครับ นะ ข้อนี้เช็คความรู้กี่อย่างครับ สองอย่างนะหนึ่งก็คือสเนลต้องรู้สองก็ต้องรู้จักว่าถ้า S อ่าถ้า V ในอากาศเท่านั้นเท่านี้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าแสงมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับมันไม่ขึ้นกับตัวกลางอยู่แล้วครับนะยิ่งมีลมช้าลมอะไรมันเท่าเดิม